สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รักทุกท่านและนักเรียนที่น่ารักของครู วันนี้ราคานี้ครูจะพามาดูอะไรเห็นไหมเป็นตั้งๆเลย การเผาถาดขนมครกค่ะ ที่นักเรียนและ นะคะท่านผู้ชมสั่งมานี่แหละนะคะ นี่ค่ะครูใช้ไข่แดงนะถาดที่ครูส่งให้เนี่ยค่ะครูทำการเผาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ทดลองแป้งด้วยนะคะ ก่อนอื่นนะคะนี่ค่ะตั้งกระทะเนาะเตาเผา ค่ะคุณยาใส่น้ำมันได้เลยค่ะ เอาล่ะ นี่ดูไม้นะดูไม้นี่ดู พิเศษค่ะเห็นไหม เห็นไหมนี่นี่นี่ ต้องแบบนี้ล่ะค่ะ นี่เห็นไหมแล้วนักเรียนจะรู้ว่าโอ้โหกว่าครูจะได้หนึ่งถาดส่งให้นักเรียนนี่นะถ้าไม่ใช้ใจทำแล้วนะไม่มีทางเลยอะค่ะ ต้องใช้ใจเขาว่ากันเลย ถาดพอมาจากโรงงานนะคะ พอบริษัทส่งมาถึงปุ๊บครูก็จัดการเลยค่ะนี่ นำขึ้นตั้งไฟเผา ไฟแรงไป ควันขึ้นขโมงชงเชง ค่ะเสร็จแล้วก็จะจัดการ ใส่ไข่เลยค่ะนี่ค่ะครูยาอ่ะส่งไข่ให้ ค่ะครูยาก็จะเอาจุกขนมครกอะค่ะเช็ดน้ำมันเสร็จแล้วก็จิ้มลงไปในไข่อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทำการนี่ ทำการเช็ดเผานะคะในหลุม ค่ะ ไม่ได้ปรุงนะคะไม่ต้องปรุงนะคะ นั่นแหละค่ะเช็ดลงไปเลย เอาล่ะนักเรียนจะได้เห็นแล้วอู้หอมไข่ พอเช็ดเสร็จแล้วนะคะเราก็ จะควักออกนะคะ ตอนนี้ครูปิดไฟให้แล้วเนาะอ้าว ลืมไป ปิดแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ให้ดูกันชัดๆใกล้ๆ ครูต้องถอยออกมาก่อน เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะเนี่ยค่ะเห็นไหมคะ ยาก็จะเช็ดไข่ลงไป เช็ดลงไปค่ะจนมั่นใจเลยนะคะ เสร็จแล้วก็จะตักแป้งนี่แหละค่ะ แป้งขนมครกที่ครูใช้นะคะในการใช้ทดสอบถาดนี้นะคะ ก็จะเป็นสูตรเดียวกันนะคะกับที่ให้นักเรียนนะ ที่ครูสอนนักเรียนนั่นแหละ ก็จะทดลองดูว่าเขาจะร่อนหรือเปล่านะคะค่ะเช็ดข้างบนถาดด้วยนะคะเดี๋ยวเผื่อแป้งไปเปื้อนค่ะ เช็ดทั่วถึง จริงๆแล้วนะคะเนี่ยค่ะ นะคะ ทางเอราวัณนะคะเขาก็เผามาให้แล้วนะคะเขาก็เผามาให้แล้วครั้งหนึ่งนะคะ แต่เพื่อที่ว่าครูจะส่งให้นักเรียนนะคะ ครูก็ต้องมาเผาเพื่อความมั่นใจอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นจะได้ทราบกันว่าทุกถาดนะคะ จะต้องร่อนไม่เป็นไรค่ะครูยาหยอดเลยหยอดเลยค่ะ ทุกทีก็จะเช็ดเนาะแต่วันนี้ครูถ่ายนะคะครูก็ต้องการความเร็วนะคะ ต้องการความเร็วแล้วก็จะหยอดได้เลยค่ะ ค่ะหยอดให้เต็มเต็มหลุมไปเลยนะคะ นั่นนะคะ ค่ะกระบวยหนึ่งหยอดด้วยความเร็วเลยค่ะครูยา ก็จะกระเด็นก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็เช็ดออกให้นักเรียน นะคะแต่ตอนนี้ครูไม่มีหน้านะคะครูไม่ได้ใส่หน้านะเพราะว่า ครูหยอดแบบที่ทดลองแป้งอะนะว่าเขาจะร่อนไหมนี่แป้ง ก็กระมังเลย เห็นไหมนักเรียนจะได้ทราบว่าโอ้โห กว่าครูจะได้ถาดมาส่งให้นักเรียนนี่นะแต่ละถาดแต่ละถาดนี่ครูตั้งเตาแก๊สนะคะ ค่ะ ตอนนี้ครูยาก็จะควักดูนะคะว่าร่อนไหม ค่ะ นะคะ ร่อนก็ควักก็ไม่เป็นไรค่ะควักทิ้งค่ะ ค่ะควักได้เลยค่ะครูยาทิ้งได้เลยนู่นนะเอาถ้วยนู่นนะคะ เสร็จแล้วถาดนี้ก็เสร็จเรียบร้อยทีนี้เราก็จะทำความสะอาดนะคะเอาละ ก็แสดงว่าถาดนี้นะคะ ใช้ได้แล้วนะคะ ค่ะ นะคะ เรียบร้อยค่ะ นะคะครูไม่ได้เปิดไฟนะ นะคะครูยาก็เขี่ยขึ้นมาค่ะแล้วเดี๋ยวก็เราก็เอาน้ำมันเช็ด นะคะ ครูไม่ได้ใส่หน้านะคะไม่ได้ใส่หน้าเพราะว่า เป็นการทดสอบถาดเนาะ ทดสอบถาด ว่า เรียบร้อยแล้วก็จะส่งให้นักเรียน เวลานักเรียนทำนะคะนักเรียนใช้ไฟอ่อนๆนะอันนี้ครูเปิดไฟแรงนะเพราะเป็นการเผาถาดนะเพราะฉะนั้นเวลานักเรียนไปใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ก็จะหลุดล่อน นะคะ แล้วก็ครูยาก็จะเช็ดนะคะจะเช็ดต่อตอนนี้ครูจะใช้น้ำมันนะคะเป็นน้ำมันใหม่นะคะ เป็นน้ำมันใหม่ทำการเช็ดค่ะ นะคะ นะ เราจะเช็ด นี่เวลาที่นักเรียนอ่ะได้ถาดขนมครกไปแล้วนักเรียนจะเห็นว่ามีน้ำมันอยู่ใช่ไหมนั่นแหละค่ะนักเรียนก็นำขึ้นตั้งไฟอ่อนๆอย่างนี้นะคะ แล้วนักเรียนก็ใช้กระดาษทิชชู่หรือผ้าก็ได้นะคะเช็ดน้ำมันนี้ออกนะคะน้ำมันก็จะลอยตัวออกมาค่ะเป็นน้ำมันใหม่เนี่ยนะเพราะว่าครูต้องทาถาดเอาไว้ ถาดจะได้ไม่ขึ้นสนิม พอนักเรียนใช้เสร็จนักเรียนไม่ต้องล้างถาดนะคะ เพราะว่าถาดอยู่ในความร้อนตลอดเวลา นักเรียนก็ทำความสะอาดแบบนี้ค่ะ แบบที่ครูยากำลังทำเนี่ยค่ะ นะ แล้วก็วางไว้ให้เย็น จากนั้นก็เก็บใส่ถุงพลาสติกไว้ให้มิดชิดเนาะ ไม่ให้แมลงสาบหรือตัวอะไรเข้าไปกัดแทะถุงนะ เรียบร้อยแล้วครูก็ทดสอบเรียบร้อยทีนี้ครูก็จะใช้กระดาษทิชชู่นะคะ เนี่ยค่ะถ้าหากว่านักเรียนได้รับถาดไปแล้วนักเรียนก็ทำแบบนี้นะ เนี่ยทำแบบนี้ค่ะนะเนี่ย ตั้งไฟอ่อนๆนะคะเช็ดได้เลยค่ะครูยา
แข็งๆ
ต้องอ๋อครูยาบอกต้องกระดาษแข็งๆแบบนี้นะอย่าไปซื้อกระดาษนิ่มๆนะ
เขาจะไปไหนอะคะ
ค่ะเนี่ย ครูยาก็จะเช็ดทำความสะอาดนะคะเห็นไหมคะ เขาก็จะมีเป็นดำๆเงี้ยค่ะก็ไม่เป็นไรนะนักเรียนก็เช็ดออกมานะคะเพราะเป็นไข่ที่ครูเผาเอาไว้นะ ครูก็ได้ทดสอบแล้วว่าถาดนี้ใช้ได้แล้วหลุด ร่อนแล้ว ครูก็จะวางไว้ให้เย็นค่ะแล้วก็จะทำการ แพ็คส่งให้ท่านผู้ชมและนักเรียนที่สั่งมานะคะ เห็นไหมคะครูยาเช็ดตรงนี้ด้วยค่ะเอาละค่ะตอนนี้ก็จะได้ให้นักเรียนเห็นเนาะ เห็นไหมนักเรียนก็เห็นแล้วใช่ไหมถาดเอราวัณกว่าที่จะได้มา1ถาดนะ ว่าครูต้องทำอย่างไรกันบ้างนะคะ เรียบร้อยค่ะนักเรียนคะพบกับครูใหม่นะคะวันนี้ครูจะต้องทำการเผาถาดทั้งหมดที่มีอยู่เนี่ยค่ะ นะคะร่วม200ชุดนะคะเพื่อส่งให้นักเรียนและท่านผู้ชมนะคะท่านใดที่สั่งมาก็รอหน่อยนะเพราะครูต้องทดสอบทุกถาดนะคะ พบกันต่อไปนะคะในขนมต่อไปด้วยนะคะค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย